สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา Hobby Gang นะฮะเราอยู่กันที่
Hobby Gang
Safari World นะครับวันนี้
วันนี้เรามาในธีมนักสำรวจป่า เรามาสำรวจป่าซาฟารีเวิลด์กัน
และเราอยู่กับพี่พีแคนดี้แมนด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ
มาในธีมเด็กนักเรียนโรงเรียนบางกะปินะฮะ
นี่โดดเรียนมาเลย
ไม่เพราะผมเรียนอยู่ที่นั่นจริง
อ๋อโอเค
อันนี้เป็นชุดเก่าเลย13 ปีแล้วที่จบมา
โอ้โห
แต่เรายังเก็บไว้อยู่เราเก็บไว้อยู่
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนเข้าไปดูสัตว์นานาพันธุ์
เราจะมาดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะฮะเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผม
ใช่
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยสงสัยเราจะคุยกับมันไม่รู้เรื่องมันเป็นใครอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคนป่านะฮะ
สงสัยจะเป็นเจ้าถิ่น
เป็นเจ้าที่เป็นเจ้าที่
คุณมีวุ้นแปลภาษาให้เขามาหน่อยไหมเนี่ย
คุณแปลภาษาเลย
ไม่มีวุ้นเลยนะวันนี้ไม่ได้หยิบมาเอาไงดี
เอาสเปรย์ฉีดปากมา
ว้ายเหี้ยแม่งฉีดจริง
พูดไทยได้
เอ้า
พูดได้
เนี่ยพูดไทยได้เนี่ย
นึกว่าฉีดเล่นไงบอกว่าเดี๋ยวเอาลูกอมไม่กินแม่งฉีดเลย
คุณคือใครครับ
คือใครครับ
ผมคือโฟนสติน
ฟินสตอนไอ้สัตว์ไม่มีใครแก้กูเลย
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ผมชื่อโฟนสติน
เอา
มาทำอะไรเนี่ยคุณมาทำอะไร
ผมอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่นะ
อยู่ไหน
ในป่าเนี่ยป่าเปิดซาฟารีเวิลด์ผมอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายชั่วอายุคนแล้วพาเดินได้ไม่ต้องกลัว
อยู่ไหน
หลับตาเดินได้ป่ะ
พาวิ่งได้ไหม
พาวิ่งไม่ได้
พาคานได้ไหม
ทำไม
คานสบายมากส่วนใหญ่ถนัดคานโดยเฉพาะอย่างยิ่งคานแล้วลงไปในน้ำ
เดี๋ยว คุณจะพาผมไปไหนคุณเป็นเจ้าถิ่น
อันนี้ ผมจะพาไปที่แรกเลยคือไปหลบฝน เพราะตอนนี้ฝนแม่งเยอะแล้วกูร้อนไป
ไป
เราอยู่บนรถแล้วเดี๋ยวรถจะพาเราไปชม
คุณสโตนฟินคุณพาผมมาที่ไหนเนี่ย
โฟนสตินสโตนฟินอะไรล่ะ
โฟนซิน โฟนซินชื่อคุณเรียกยากอ่ะ
ในฐานะที่น้องพีเป็นนักเรียน เดี๋ยวถามน้องพีเนี่ยน้องพีชอบเรียนวิชาอะไรครับ
อังกฤษครับผม
น่ามึงน่าจะเพศศึกษาไอ้เนี่ย
พี่เมงชอบ
ได้เกรดเท่าไหร่ครับเพศศึกษาได้เกรดเท่าไหร่
โอ้โห หลับตายังทำได้เลย
เราทำไงฮะ เนาะ ผมนี่ติดศูนย์ทุกรอบเลยวิชาเพศศึกษาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ต้องไปแก้ให้อาจารย์ตลอด
ไปแก้ข้อสอบเหรอ
ติดศูนย์ด้วยเนี่ย
แก้ผ้าทุย
รถคันนี้
จะมายิงบ้าน
มีอายุการใช้งานมานานมากก็ตอนนั้นกูเด็กๆอ่ะ 3-4 ขวบอ่ะไอ้รถนี่แม่งก็อยู่แล้วอ่ะ
เป็นยังไง อ๋อ
ที่ตอนนี้กูอายุ30ไปแล้วอ่ะมันก็เขาคิดดูว่ารถแม่งอายุเท่าไหร่
สมกับที่อยู่ที่นี่มานานจริงๆ
เขารู้ทุกอย่างยกเว้นความจริง
มันแล้วรถคันนี้ก็จะพาไปไหนเนี่ย
เขาจะพาเราไปสวนสัตว์เปิดของที่นี่
เขาจะให้เราลงไปแบบไปดูสิงโตดูเสือไม่ได้ใช่ไหม
ลงไม่ได้ เขาบอกว่ามันอันตรายแต่ถ้าเกิดเราชอบสัตว์ตัวนั้นจริงๆเราเปิดประตูตรงนี้เดินลงไปได้เลยเดี๋ยวพี่เม้งจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
อ๋อ อ๋อ โอเคแน่นอน
คุณสโตนฟินไม่ใช่เหรอ
โฟนสติน
โฟนสติน
อ๋อโฟนสตินโอ้โห
ตุ๋ยท้องเอา
นี่จบคลิปเนี้ยเขาจะเรียกชื่อผมถูกไหม
พวกคุณนี่เคยมาซาฟารีเวิลด์กันบ้างเปล่าเนี่ย
เคยไหมครับน้องพี
ผมมาบ่อยมากนะสมัยเด็กๆอ่ะ
เจมมึงรู้สึกยังไงที่มาซาฟารีเวิลด์วะครั้งแรกเลยใช่ไหม
นี่จะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ผมเคยมา
ดูแล้วครับ คนกับสัตว์มันต่างกันตรงเนี้ยเนี่ยเขาต่างสายพันธุ์ก็ยังอยู่ด้วยกันกินด้วยกันไม่ตีกัน
แล้วคนเป็นไง
ใช่ เออ
คนนี่แม่งแย่งกันกิน
ไม่ ส่งข้อความไปด่าเขาอะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่เนี่ย
ผมจะบอกว่านอกจากความน่ารักของเขาแล้วเนี่ย เนื้อเขายังอร่อยมาก <laughs> เข้าเขตสัตว์อันตรายนะไอเขตสัตว์อันตรายเนี่ยผมไม่เคยกลัวเลยเพราะผมไม่ลงจากรถ
เฮ้ยมีประตูไฟฟ้าด้วยเฮ้ยมีทีเล็กปะเนี่ยเตอร์ด้วยมี raptor
ไม่เอานะเกรงใจ
นี่มึงดูสิงโต
โดนกันละ
ผอมมากดูดิดูกระดูกสันหลังดิ
ก็คุณโดนไปลงไปเนี่ย
ไม่ โฟสติน
โคนสติน
เขาคงอิ่มเลยอ่ะ
ไม่เนี่ยดูตัวเมียนี่อุดมสมบูรณ์เลยแย่งอาหารผัวกินหมด
คือสิงโตอ่ะเวลาเขาล่า ตัวเมียต้องเป็นคนหาให้ตัวผู้นะ
เห็นพี่เม้งแล้วเป็นเสือที่ชอบแช่น้ำในอ่าง อ่ะ
ตอนนี้เราก็จะถึงทางออกแล้วใช่ไหม
ใช่โอ้ผมรู้สึกยังอยากอยู่ต่อเนี่ย
คือตอนนี้พูดจากใจเลยนะไม่อยากลงจากรถเลย
ทำไม
แม่งร้อน
เดี๋ยวเราไปลุยในโซนของ มารีนปาร์คกันต่อ
วันนี้เดี๋ยวคนดูนะนับไปเลยว่าพี่เม้งเรียกชื่อผมผิดไปกี่ครั้งชื่อผมในคลิปนี้นะ
เอาละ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 ตอนนี้เราอยู่ในโซนของมารีนปาร์คเรียบร้อยแล้
ใช่เราจะเอาพี่เม้งมาปล่อยที่นี่
ว เพราะอะไรทำไมถึงคุณถึงอยู่แว่นขึ้นมาใส่เลย
ใช่คือ แดดมันร้อนพอดีผมก็ต้องหยิบแว่นขึ้นมาใส่
อ๋อความขาวมันแยงตา
แดดมันร้อนครับผมมันไม่เกี่ยวกับความ
อ๋อ
คุณก็เอาสิ่งที่คุณเป็นออกไปพูดยัดเยียดให้คนอื่นนะ
ขาว นี่ไงเรามีป้ายอยู่นี่ไง
นี่มันมีเนี่ยมีป้ายเห็นไหม
เราเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆ
นี่ไงศาลาเลี้ยงยีราฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโชว์นกโชว์สิงโตมีเกมเท้าด้วยนะ
อ่า เฮ้ยเกมเช้าหน้าไปนะเนี่ย
Flamingo Garden stunt show เดี๋ยวเราไปเจอกันใน
สงครามจุลกา
เจอกันไป นั่นน่ะโผล่หัวเนี่ยรองาบอยู่นั่นน่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ซาฟารีและเราอยู่กับจระเข้โอ้ดูนั่นสิแม่สาวน้อย
ใช่ จระเข้ภาษาอังกฤษว่าอะไร
ถ้าเป็นตัวใหญ่เขาจะเรียก alligator
ไม่ใช่ crocodile คือจระเข้น้ำเค็ม
Alligator คือสายพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่ง
alligator นะ
Alligator จระเข้น้ำจืด
จระเข้ไอ้ที่เป็นน้ำจืดของอเมริกา
ไอตัวยักษ์ยักษ์อะ
Crocodile เป็นทั้งน้ำเค็มและน้ำจืด แต่ alligator คือสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งอยู่ในตระกูลจระเข้เหมือนกัน
ดูเขาเรียกจระเข้ตีนเป็ดอะ
เนี่ย
เออ
เนี่ยจบป้ายเขาบอกว่าคือ crocodile
เหี้ยนะ
เฮ้ยตุ้น
ของปลอม
ใช่ป่ะพี่เราเข้าไปดู
ของจริงก็คงไม่ปล่อยให้ออกมาอย่างนี้หรอก
มันไม่ปล่อยกันมันทะลุทะลักออกมาเลยแล้ว ทะลักเขาใช้กับอย่างอื่นหรือเปล่า
เอ้ยมันมีคนขอถ่ายรูปมัน
ฮะ
มีคนขอถ่ายรูปมันว่ะ
เห็นไหมเออนี่แหละ
เด็กนักเรียน
สวัสดีครับ
เด็กนักเรียนรู้ไหมว่าตัวอะไร
อะไรอะไรบาลาล่านะ
คาปิบาร่า
โอ้ เขาเป็นหนูยักษ์แล้วบางคนที่เลี้ยงแบบพวกงูนาคอนด้าอะไรเงี้ยจะเอาพวกเนี้ยไว้เป็นเหยื่อ
ใครเลี้ยงอนาคอนด้ามันมีคนเลี้ยงอนาคอนด้าด้วย
มี
ใช่เหรอ
เยอะแยะ
ตัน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 
มันคนละเรื่องเลย เรื่องเงินอีทาน
โอ้โหแสงสี
ใช่
มาเต็มมาก
อลังการ
ผมเนี่ยนั่งสะดุ้งสะดุ้งหลายรอบมากเลย
มาเต็มมาก
สะดุ้งเพราะ
เสียงปืนเสียงระเบิด
โอ้
นี่ดีนะนั่งข้างบนถ้านั่งข้างล่างหน้าไหม้อะ
หน้าไหม้หรือเปียกด้วย
เปียกด้วย
ก็ทั้งสองอย่างนะเออ
ทั้งสองอย่าง
ในวันนี้ที่ดูก็นึกถึงวันนั้นแหละตอนเด็กๆเฮ้ยเราชอบมากนะตอนที่มาดูตอนสมัยแบบประถมมั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพอมาดูตอนโตมันก็ในความทรงจำสมัยเด็กๆมันก็กลับมาหมดอ่ะแล้วก็ยังสนุกกับมันได้อยู่
อืม แต่ผมก็มาครั้งแรกนะรู้สึกว่าโชว์มันน่าประทับใจมากเลยก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ดูเหมือนเป็นการแสดงสดเลยก็ว่าได้นะเป็นการแสดงสดแบบนี้ครั้งแรกเลยจริง
มีอันนึงอยากให้ดูมากเลยเป็นคาวบอย
ๆอืม อ่า
คาวบอย
มันจะจำชื่อได้อยู่เลยอ่ะแต่ชื่อนายอำเภอโลแกนใน
ชื่ออะไรชื่ออะไร
อ่า
นั้นนะ
เดี๋ยวมาเจอกันที่ฐานต่อไปดีกว่านะ
อ่า
ถามต่อไปแล้วโอ้โหพูดไปเข้าค่ายลูกเสือ
เอ้าเรามาสำรวจเดี๋ยวเจอกัน
อ่า
ตอนต่อไป
ไปกันครับครับผม เดี๋ยวแป๊บ
นะ
มึงเอาอะไรมายัดกูเนี่ยอยู่ดีๆมาเอาอะไรแข็งๆมายัดเนี่ยงงไปหมดเลยโอเคมา
โอ้โห
โคตรดีบอกเลย
ตื่นเต้นโลมาแบบไม่
ตื่นเต้นลงมาหรือว่าคนที่ขึ้นไปอยู่ข้างบน
โลมา
ลงมานะลงมา
น้องโลมาเขามีชื่อแต่ผมจำชื่อเขาไม่ได้เลย
นี่
โอ้ชื่อเขาเยอะเขามีหลายตัวมากนะ
ชื่ออะไรนะ แขกรับเชิญของเรารู้สึกไงบ้างกับการดูโลมาครับ
โลมาขาวมากไม่ท้องเขาขาว
ท้องไง
อ๋อ
ท้องเขาขาว
อ๋อ เลยนะ
ไปอยู่ด้วยกันได้
ใช่แล้วคือท้องเนี่ย
เออ
มันเป็นเขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของแต่ละตัว
อ๋อ
จะได้แยกออกว่าตัวนี้เป็นตัวไหนชื่ออะไรอะไรอย่างนี้
อ่า
ไอ้นี่แม่งตั้งใจฟังนี่หว่า
เราตั้งใจฟังดิคุณโอ้ถ้าอย่างผมเนี่ยเมื่อกี้ผม
เออ
บอกความในใจไปแล้วแล้ว
ฮะ
ความรู้สึกของคุณเนี่ยที่ดูครั้งแรกเนี่ยคุณรู้สึกไงบ้าง
เฮ้ยรู้สึกว่า Amazing นะเราไม่เคยเห็นปลาโลมากระโดดสูงขนาดนี้มาก่อนเลย
Amazing แปลว่าอะไร
โลมาไม่ใช่ปลา
Amazing คือมันเยี่ยมไปเลยมันสุดยอดอัศจรรย์
Amazing แปลว่าอะไร อ๋
นี่เขาบอกว่าโลมา
นะอัศจรรย์ใจมาก
อ
โลมาไม่ใช่ปลา
ไม่ใช่ปลา
ใช่เป็นไก่ย่าง
โลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
โอเคไม่ใช่ปลาครับมันคือโลมามันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่กระโดดสูงมากครับ
เออ
ก็พูดได้ถูก
เตะแม่งเลย
ฉลามมันก็ไม่ใช่ปลา
มันคืออะไร
ฉลามไง
มันก็คือฉลามไง
เดี๋ยวทำไมมึงไม่ใส่ชุด
ไอ้เหี้ยปล่อยกูเหอะกูร้อนท่วมแล้วไม่ไหวละ
ท่วมนี่คือน้ำท่วม
เหงื่อท่วม
ปิดคลิปครับ
ที่เราดูอ่ะเราก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะเทรนเนอร์เก่งมาก
ใช่ อืม
ที่มาฝึกน้องคือแบบมันไม่เหมือนกับหมาแมวนะที่เราดูอ่ะมี
อ่า
ใช่
ความซื่อสัตย์มากกว่าคนอีกใช
บางคนนะ
อ๋อ
่
ไม่มีความซื่อสัตย์บอกจะไม่มาสายก็ยังมาสายแต่กูมาตรงเวลา
ตรงเวลาหาอะไรก็ทั้งคู่เลย เดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมต่อไปเลยดีกว่า
เป็นอะไร
เป็นการให้อ่านพี่เม้งครับ
ไม่ใช่
พี่เม้ง
โชว์สิงโตทะเล เอาละนี่คือสถานที่ที่คุณใฝ่ฝันตั้งแต่คุณนั่งรถจากตรงนู้นมาแล้วว่าคุณอยากจะยืนขึ้นมายืนอยู่ตรงนี้
ใช่ เพราะผมอยากจะให้อาหารยีราฟที่นี่ให้เขาแลบลิ้นมายาวๆ
ไม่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 เฮ้ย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 โอ้โห
อร่อยเปล่า
ชื่ออะไร
คนนี้ชื่อ
นางหอย
สำรวย
สำรวย
ขายสี
สำรี
ขายหวย <laughs> อยากได้มากเลยจริงๆใฝ่ฝันมาแล้วว่าชีวิตนี้อยากจะเลี้ยงยีราฟที่บ้านสักครั้งหนึ่งว่าจะสร้างตึกสัก2 ชั้นแล้วก็
เอายีราฟใส่ไปในนั้น
ไปคุยกับ ใช่คุยกับยีราฟตรงระเบียงตอนเช้าโอเคก็สนุกกันมาพอแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะจริงๆเราอยากจะมีเวลาในการเดินเที่ยวอีกเยอะเลยแต่ว่ามันกว้างเกินที่จะใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงในการเดินนะฮะ
ไม่วันนี้เจอปัญหาฝนตกด้วยฟ้าฝน
ใช่แล้วก็
วันนี้ฝนตกหนัก
ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่
ฝนตก
มากนะ
ใช่
หนักมาก
แต่ว่าวันนี้หวังว่าทุกคนน่าจะสนุกนะ
อืม
ถึงแม้ว่าเราชื้นอบร้อนจะเปียกไงก็ตามเพื่อความสนุกของทุกท่านเราอดทนได้ครับ
รู้สึกคนดูผิดยังไงไม่รู้เนี่ยนะ
คนดูผิดแน่นอน
<laughs> ผิด
ผิดที่ทำให้ไอ้สองคนเนี้ยมันต้องบังคับให้กูใส่เนี่ยไม่เป็นไรผมทำได้เพื่อคนดูทุกคน แนะนำให้มาวันที่อากาศไม่เป็นอย่างเงี้ยไม่อบชื้น
แล้วเราจะรู้ได้ไงถ้างั้น
ดูกรมอุตุดิ
เชื่อได้ไหม
ไม่ได้เท่าไหร่เมื่อเช้าแม่ก็บอกฝนไม่ตกวันนี้แม่ก็ตก
<laughs>
เราก็อยากให้ เพื่อนๆทางบ้านได้เห็นในสิ่งที่เราอยากให้เห็นเหมือนกันว่าแล้วที่เนี่ยมันสนุกยังไงมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะย้อนวันวานอ่ะวันนี้เรามาเหมือนเรามาย้อนวันวานกัน
อืม ใช่ ใช่
ใช่
ว่า
ใช่
อย่างพี่เม้งเนี่ยไม่ได้มา30 ปีแล้ว
โอ้ก็เกือบนานมากอ่ะ
มาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันแล้วก็มาสนุกกับเรา
ใช่
Hobby Gang นะครับผม
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณคือแก๊งเดียวกับเรา
ครับผม
ไม่รู้
ไม่เห็นมีใครนัดกูเลย
แต่ละคลิ ปมันไม่เคยซ้ำกันเว้ยแต่มันประมาณนี้แหละ
โอเคขอฝากช่องพวกเราด้วยนะครับ
โอเค
Hobby Gang แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด
ครับผม
Subscribe ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยมีทั้ง Facebook Instagram TikTok ยังไงก็ขอฝากติดตามพวกเราด้วยเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปพวกเรา
ครับผม
Hobby Gang
Hobby Gang ครับ
เจอกัน